เรามาทำการค้นหายีนนะครับจาก unknown sequence นะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าโปรแกรม BLAST นะครับ ซึ่งเราสามารถค้นหาจาก Google ได้โดยตรงเลยนะครับเครื่องมือเรียกว่า BLAST นะครับ ชื่อเต็มคือ Basic Local Alignment Search Tool นะครับ นักศึกษาคลิกเข้ามาก็จะพบ หน้าตาเว็บไซต์นะครับ หน้าตาหน้าต่างแรกนี้นะครับ ก็จะพบว่ามีข้างบนก็จะเป็นคำอธิบายเนาะ นักศึกษาสามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับแต่ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นอยู่ช่องทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ อันแรกจะเป็นโปรแกรมที่ใช้บ่อยนะครับ ก็คือ Nucleotide BLAST นะครับ หรือว่าชื่อย่อคือ BLAST N นะครับ อันนี้จะเราจะใช้งานกันนะครับ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับที่นิยมก็คือ BLAST P หรือว่า Protein BLAST นะครับ แล้วก็โปรแกรมที่เหลือก็จะเป็น BLAST X กับ T BLAST N ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของโปรแกรมนี้เลยนะครับ คลิกเลยนะครับ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ จะเข้ามาที่หน้าต่างของโปรแกรม BLAST นะครับ หน้าต่างก็จะดูค่อนข้างค่อนข้างง่ายนะครับ มาดูข้างบนก่อนนะครับ ตอนนี้เราคลิกมาจาก BLAST นะครับ ซึ่งเป็น BLAST N นะครับ ทีนี้แท็บข้างบนตรงนี้นะครับ จะพบว่ามีโปรแกรมย่อยอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้จากตรงนี้เลย โดยที่ไม่ต้องย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้อีกนะครับ ก็กดจากตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ หน้าต่างก็จะเปลี่ยนไปนะครับตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ sequence นะครับใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ sequence หรือว่าใส่เป็น FASTA ไฟล์ sequence ก็ได้นะครับ หรือว่าใส่เป็น เอ ซี number นะครับ เป็นเลขรหัสประจำตัวของ sequence นะครับ ก็สามารถใส่ได้ หรือเราสามารถอัปโหลดจากไฟล์ได้นะครับ ตรงนี้เป็นบอกว่าช่วงไหนที่เราสนใจแล้วก็ใส่ตัวเลขตัวอักษรตรงนั้นลงไปนะอันนี้ก็เป็น job title สามารถใส่ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นฐานข้อมูลนะครับว่าเราจะเลือกว่าเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลใดนะครับ งานของเราเป็นงาน BLAST N นะครับ เพราะฉะนั้น default database ก็จะเป็น nucleotide collection นะครับ หรือ non redundant sequence นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ข้างล่างก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ สุดท้ายเราก็เลือกใช้ โปรแกรมตรงนี้ BLAST นะครับ ก็สามารถจะคลิกแล้วก็ไปหน้าต่างผลได้เลย เพราะว่าข้างล่างมีเครื่องหมายบวกนะครับ ดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือการปรับแต่งพารามิเตอร์ต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าในการทำงานของเราตอนนี้นะครับ เรายังไม่ได้แก้ไขปรับแต่งนะครับ ผมมีทดสอบนะครับ sequence ทดสอบนะครับ ผมกำหนดไปแล้วนะครับ เป็นลำดับ sequence ลำดับหนึ่งนะครับ ผมก็เอามานะครับ แล้วก็ลองทดสอบใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ ทีนี้เราก็กด BLAST ได้เลยครับ อันนี้ sequence ไม่เยอะนะครับ ไม่ยาว แล้วก็โปรแกรม แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็จะรวดเร็วหน่อยนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างแสดงผลนะครับในช่องนี้นะครับจะบอกรายละเอียดพื้นฐานนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อ BLAST ใช่ไหมครับ โปรแกรมที่ใช้คือ BLAST N นะครับ result ออกมาเป็นรหัสนะครับ ซึ่งรหัสตรงนี้นะครับตรงกับตรงนี้เลยนะครับ ไอ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ job title เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ใช่ไหมครับ เขาก็กำหนดให้ auto เลยนะครับ เป็น nucleotide sequence นะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ โปรแกรมที่เลือกใช้เป็น BLAST N นะครับ สามารถ citation ได้นะครับ สามารถที่จะ copy ไปใช้ได้เลยนะครับ ความยาวก็คือ แปดร้อยเก้าสิบแปด เบสนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดนะครับ ตรงนี้เป็น description นะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับว่า sequence ของเรานะครับคือ sequence ของอะไรตรงกับสิ่งมีชีวิตไหนนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะพิจารณาว่าเลือกตัวไหนดีล่ะนะครับ ก็มาดูค่าคะแนนนะครับที่โปรแกรมได้คำนวณให้เรานะครับ ดู e-value นะครับ ค่าตรงนี้นะครับเป็นค่า expected นะครับ เป็นค่าทางสถิตินะครับ อันนี้จะต้องใกล้ศูนย์มากที่สุดนะครับ นั่นหมายความว่า sequence ของเราถ้ามันเหมือนกับฐานข้อมูล เราก็เราดูตรงนี้ถ้ามันเป็นศูนย์หรือใกล้ศูนย์นะครับ แสดงว่าดีนะครับ ทีนี้มาดูค่า percent identity หมายความว่าเบสของเราตรงกับเบสฐานข้อมูลตรงกันทุกตัวไหมตัวกี่ตัวนะครับ อันนี้ตรงไปทั้งหมด เก้าสิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนักศึกษาก็เลือกเลือกตัวข้างบนสุดนะครับสองตัวนี้อาจจะเป็น sequence ที่ strain คนละ strain เพราะมาจากคนละแหล่งข้อมูลก็ได้ หรือว่าแหล่งของการศึกษาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขก็เลยอาจจะตรงกันนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่แปลกนะครับ เราเลือกสามารถเลือกได้ เพราะเรามี criteria ในการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับเอามาดูอีกแท็บอื่นนะครับ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มาดูเรื่องสีก่อนครับ สีแดงแปลว่าอะไรนะครับ สีแดงก็แปลว่าตรงนี้มีค่าความเหมือนมากที่สุดนะครับ ถ้าเป็นสีชมพูก็จะน้อยลงนะครับ นั่นหมายความว่า sequence ของเราเนี่ย ตรงนี้นะครับที่ระบุไว้ก็คือ แปดร้อยเก้าสิบแปด เบสนะครับ ตรงนี้ยาวมากนะครับ ก็ตรงกันเยอะนะครับ ตรงกันหลายตัวเลยนะครับ มาดู sequence alignment กันดูนะครับ แบคทีเรียตัวนี้ได้ศึกษา complete genome เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่ง submit เข้าไปในฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งของเรา match เท่าไหร่นะครับ โอ้ค่าสกอร์ตรงนี้ก็คือค่าสกอร์ที่จะเกิดจากการคำนวณนะครับ มากสุดก็แสดงว่าดีสุดนั่นแหละนะครับ expected value ก็คือต้องเป็นศูนย์นะครับ identity ความหมายก็คือของเรามี แปดร้อยเก้าสิบแปด เบสใช่ไหมครับถ้าจำได้นะครับ ของเอ่อของฐานข้อมูลที่เราไปชนนะครับ ไป match อยู่นะครับ ก็ เก้าร้อยสิบสาม ตัวนะครับ ของเราก็น้อยกว่า เพราะฉะนั้นของเราชนอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับ เกิด gap ไหม gap หมายถึงช่องว่างนะครับ ก็คือจาก เก้าร้อยสิบสาม ตัวของฐานข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ตัว subject sequence นะครับ อของเราเกิด gap ทั้งหมด สิบห้า นะครับ สิบห้า เพราะฉะนั้นคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับ sequence นะครับ ของเราเป็น plus strand นะครับ ก็ไปชนกับหมายว่าเป็นเหมือนกับ sequence ที่อยู่ในฐานข้อมูลที่เป็น minus strand ก็คือ complementary strand นั่นเองนะครับ เพราะ ดี เอ็น เอ อยู่กันเป็นแบบสองเส้นถูกไหมครับ เอามาดู sequence นะครับ เวลาเหมือนนะครับ ให้ค่าเหมือนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ G ตรงกับ G ก็จะมีเส้นที่บ่งบอกนะครับว่าตรงกันนะครับ อันนี้คือเป็นผลที่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลารายงานผลนะครับเวลารายงานผลนะครับ เราก็รายงานตามนี้นะครับ ว่าของเรานี่ตรงกับ sequence ไอ ดี นี้นะครับ ก็คือ accession number นี้นะครับ ซึ่งเป็นแบคทีเรียอะไรนะครับ แบคทีเรียอะไรนะครับ แล้วก็ sequence ของเราให้ค่า identity เนี่ยเท่าไหร่นะครับ มี gap ไหมอะไรเงี้ย ก็รายงานผลตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลารายงานผลเราก็อาจจะตอบสั้นๆเหมือนเดิม ง่ายๆ ก็คือเหมือนตรงกับ Citrobacter อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้นะครับนักศึกษาก็ขึ้นอยู่กับบริบทการรายงานผลนะครับ ว่าต้องการรายงานอะไร อย่างเช่น งานนี้ก็ต้องการให้รายงานว่า sequence ของเรานี้ตรงกับสิ่งมีชีวิตอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็สามารถตอบได้ทันที โดยใช้ข้อมูลตัวนี้ไปประกอบการอธิบายนะครับ ว่าทำไมถึงตัดสินใจ เลือกว่าเหมือนกับตัวนี้นะครับ